สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สำบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีครับพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ชีวิตการทำงานของบ่าวหลั่งก็ฝนตกทุกคน มื้อนี้ก็โอ้ย เปียกอยู่ตลอดพี่น้อง เปียก แล้วก็อยู่กับบ่าวอิ๋ว แล้วก็พี่เอฟ พี่น้อง เถ้าแก่บ่าวหลั่ง สวัสดีครับบ่าวอิ๋ว สวัสดีครับ โอ้ ฝนตกนี่เปียกคักเนาะมื้อนี้เนาะ ครับ โอ้ พี่น้อง ชีวิตแรงงานลาวมาเฮ็ดงานในไทยก็แบบนี้แหละพี่น้อง บ่าวหลั่งติดล้อหน่อยหนึ่ง ใส่แว่น เอ้า ใส่แว่นแล้ววะ แม่นอยู่ บ่ได้ใส่ซ้ำทุกคน บ่าวหลั่งอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าถนนหนทางอยู่ในหมู่บ้านของประเทศไทยนะฮะทุกคน เบิ่งแหน่พู้น ป๊าดโธ่ จักหน่อยก็ไปส่งกาแฟลุงช้างนะพี่น้องนะ นี่บ่าวยีกำลังมาทุกคน ก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง มาส่งร้านสองร้านนี่พี่น้อง ร้านค้า ร้านขายของชำนะฮะทุกคน เบิ่งพุ้น พุ้น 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 อ๋อ อันนี้คือประเทศไทยนะพี่น้องนะ อันนี้คือประเทศไทยนะพี่น้องนะ เบิ่งแหน่พุ้น พุ้น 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 ยนต์พุ้นพี่น้อง เห็นบ่ เครื่องบินนะทุกคน โอ้ ถือว่าอากาศหนาวอยู่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวหลั่งกะน้ำแข็งไปแน่ แบกน้ำแข็งแน่ แบกน้ำแข็งแน่ จังซี่แหละว่าถืกฝนตกแน่ บ่าวหลั่งกะใส่เสื้อกันฝนอยู่เด้ทุกคน ตอนนี้กะยังว่าหนาวอยู่ เปียกซุ่มอยู่หน่อยหนึ่งทุกคน ก็ถือว่าหนาวอยู่นะฮะพี่น้อง โอ้ เบิ่งพุ้น พุ้น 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 เบิ่งในตึก ในแบบว่าในหมู่บ้าน ตึกสูงนะ มีเลยทุกคนเลย ตึกสูงของประเทศไทยนะทุกคน เบิ่งพุ้น จักชั้นนี่ สี่ ห้า หกชั้นพุ้นเด้ทุกคน หลายชั้นเติบพี่น้อง อันนี้คือประเทศไทย เบิ่ง สังเกตเบิ่งข้างๆ แบบว่าบ้านของเพิ่นนี่นะ หน้าบ้านหรือว่าในถนนของบ้านเพิ่นจังซี่ เพิ่นสิมีแบบว่ารถใหญ่ทุกอย่าง รถจอดทางข้าง บ่าวหลั่งก็สิเอาน้ำแข็งไว้ทุกคน อึ๊บ นี่ น้ำแข็งมื้อนี้ก็ถือว่าขายบ่ดีพี่น้อง เพราะฝนตก บ่มีไผอยากใช้น้ำแข็งดอก มันบ่แม่นอากาศฮ้อนนะทุกคนนะ แบบว่าคนอยากสิแบบว่าเอาน้ำแข็งไปแช่ของจังซี่ มันเย็น มันบ่ฮ้อน มันก็ของบ่อยากเสียปานใด เพิ่นก็บ่เอาจังซี่ นี่พี่น้อง ป๊าด ทุกคนเลย ประเทศไทยนะฮะทุกคน ประเทศไทย ประเทศไทยพี่น้อง ทางหน้าบ่าวหลั่งนี่จะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน ฮะ
สวัสดีครับผม สองบ่าวหลั่ง น้ำท่วมไปทางนี้สอง คือมาถ่ายให้พี่น้องไปเบิ่งว่า
ลืมถ่าย ยังว่าน้ำท่วมมันแห้งอยู่เด้ แต่แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้ว อยู่บ้านเพิ่นมันมีเครื่องดูดเครื่องหยังเรียบร้อยเบิดเนาะ อันนี้ก็นี่แป๊บเดียวนี่ก็แล้วได้นี่ ท่วมนะ แป๊บเดียวนะ เฮากำลังสิเดินทางไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหลั่งสิให้พี่น้องเบิ่ง ไปส่งแบบว่าในร้านคนไทย หรือว่าบ่อนนั้น ร้านคนไทยจังซี่ คือไปหั่นแหละพี่น้อง น้ำใจของคนไทย บ่าวหลั่งไปส่งร้านลุงช้างจังซี่นะ เพิ่นก็เอาน้ำแบบว่า เอาขนมเอาให้คู่มื้อพี่น้องเอ้ย ເພິ່ນເອົາຂະໜົມໃຫ້ຕະຫຼອດເນາະ ລຸງຊ້າງເນາະ ໄປຢູ່ເນາະ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ຕະຫຼອດໄດ໋ ເວລາເຮົາໄປສົ່ງນ້ຳແຂງນະ. ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍເອົາໝາກມ່ວງມາໃຫ້ ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຫຼັ່ງ ໂອ້ຍ ເຫັນນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນດີອີ່ຫຼີກັບແຮງງານລາວແບບເຮົາຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລັງກຽດນະທຸກຄົນນະ. ສຳລັບບ່າວຫຼັ່ງເຫັນມານີ້ກໍ ປາດ ທຸກຄົນ ປະເທດໄທກໍໃຫ້ແບບວ່າຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງກັບບ່າວຫຼັ່ງ ແລ້ວກໍໃຫ້ປະສົບການຊີວິດ ໃຫ້ຄວາມຮູ້ ໃຫ້ເງິນຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນນະ. ກໍຍ້ອນວ່າບ່າວຫຼັ່ງມີເຮືອນມີຊານ ກໍຍ້ອນວ່າມາຫາຢູ່ປະເທດໄທນີ້ຈຶ່ງ
ອໍ ດຽວຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄປຢືນຢູ່ຫົວລົດໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ມາແບບໄປຢືນຢູ່ພຸ້ນໄປ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ອໍ ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນ້ຳຖ້ວມນະ ບໍ່ເກີນຊົ່ວໂມງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ດຽວແປັບໜຶ່ງນີ້ກໍແຫ້ງແລ້ວນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນມີເຄື່ອງດູດຂອງເພິ່ນເດ້ທຸກຄົນເດ້. ອໍ ອັນນີ້ເປັນຄອງນະທຸກຄົນ ຄອງນ້ຳຢູ່ໃນປະເທດໄທນະພີ່ນ້ອງນະ. ປ້າ ພຸ້ນ ໂອ້ ນ້ຳຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົານີ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຝົນຕົກຕັ້ງແຕ່ບ່າຍໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນຮອດບ່າຍ 3 ດົນເຕີບພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກໍຖ້ວມແລ້ວບາດນີ້. ປາດໂທ້ ພຸ້ນ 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 ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຊິເປັນຕະຫຼາດນະທຸກຄົນ. ຝົນຕົກແບບວ່າກໍບໍ່ມີຄົນມາຄອຍ ແບບວ່າບໍ່ມີຄົນຄອຍແບບວ່າມາຂອງຂາຍລະ ຂາຍຂອງຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນຕະຫຼາດ ປົກກະຕິຄັນຝົນບໍ່ຕົກນີ້ກໍຊິມີຂອງມາຂາຍຫຼາຍທຸກຄົນ ແລ້ວຝົນຕົກແບບນີ້ກໍບໍ່ມີໃຜຊິມາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນປຽກ. ທຸກຄົນທີ່ແບບວ່າຊິມາຊື້ມັນກໍຍາກແບບນີ້ ບໍ່ມີໃຜຊິມາ ຝົນມັນຕົກເດ້. ອອກມາມັນກໍປຽກເບິດນະພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ປາດໂທ້ ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຖ້ວມ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ຕອນນີ້ບ່າວຫຼັ່ງກໍນັ່ງຢູ່ໃນລົດຫົກລໍ້ນະພີ່ນ້ອງນະ. ໂອ້ ໂຕນ້ຳຖ້ວມ ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ ເພິ່ນເວົ້າວ່ານ້ຳຖ້ວມຢູ່ໃນໄທນະ. ແຕ່ສຳລັບບ່າວຫຼັ່ງເຫັນມານີ້ ຄືແບບວ່ານ້ຳຖ້ວມແປັບດຽວໜຶ່ງກະເຊົາໄດ໋ພີ່ນ້ອງໄດ໋. ນ້ຳຖ້ວມແປັບດຽວໜຶ່ງກະເຊົາແຫຼະ ຫາຍແຫຼະ. ນີ້ ໂອ້ ຖ້ວມຮອດຊອຍນີ້ພີ່ທຸກຄົນ. <laughs> ຕາມຊອກຕາມຊອຍຖ້ວມເບິດທຸກຄົນ. ໂທ້ ພຸ້ນ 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 ພຸ້ນ. ໂອ້ ກຳລັງເຊັດກ້ອງກ່ອນ ໝອກໆໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ ເພາະວ່ານ້ຳເຂົ້າມັ້ງທຸກຄົນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງພຸ້ນ ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງນະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນມີເຄື່ອງສູບຂອງເພິ່ນດອກພີ່ນ້ອງ ສູບນ້ຳດູດນ້ຳອອກໄປໃສ່ຄອງຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນນະ. ຖ້ວມນີ້ແປັບດຽວ ບ່າວຫຼັ່ງເຫັນນະ ແຕ່ລະເທື່ອນະ. ອໍ ຕົວປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍດົນເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍຄລິບ ເພາະວ່າສອງມື້ ຄັບຜົມ. ເອົາ ເພິ່ນສັ່ງເອົານ້ຳແຂງລູກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງນີ້ ບ້ານນີ້ເພິ່ນເອົານ້ຳແຂງ ເພິ່ນເອົາລູກໜຶ່ງປະ. ບໍ່ຍິວລົງແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອຶບ ນີ້ ນີ້ ເວລາລູກຄ້າສັ່ງກັບມີອະໄລນີ້ພີ່ນ້ອງ ລົງແບກໄປ. ກໍແບກນ້ຳແຂງໄປໃຫ້ເພິ່ນທຸກຄົນ ກໍໄດ້ຍ່າງຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະ ຝົນມັນຕົກ ນ້ຳຖ້ວມຈັ່ງຊີ້ທຸກຄົນ ຍ່າງຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂ ໂອ້ ລົດບໍ່ຢີ ບໍ່ຢີ ບໍ່ຢີ ພຸ້ນ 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 ອໍ ໂຕ ພຸ້ນ ບໍ່ຢີເອົາຕີນຂຶ້ນພຸ້ນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາເດ້. ໂອ້ ພຸ້ນ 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 ນີ້ ນີ້ ອ່ະ ບໍ່ຢີ ຢ່າງລະຄຶ່ງ ໂຄກປະສົມສີ.
ຮະ?
ຢ່າງລະຄຶ່ງ ໂຄກປະສົມສີ ເພິ່ນເອົານະ. ແມ່ນ ເພິ່ນເອົາໂຄກພ້ອມ ບໍ່ຢູ່ວ່າ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍມີມໍໄຊທີ່ວ່າໄປນຳຊອກຊອຍນ້ອຍໆ ຈັ່ງຊີ້ ລົດໃຫຍ່ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ຫຼືວ່າມັນຊ້າຈັ່ງຊີ້ ລູກຄ້າໂທສັ່ງຢາກໄດ້ເລັວ ເຮົາກໍໄດ້ໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໃຫ້ມໍໄຊໄປຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນ. ນີ້ຄືແບບນີ້ເລີຍນີ້ ລົດໃຫຍ່ໄປບໍ່ໄດ້ຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍໃຫ້ລົດມໍເຕີໄຊໄປທຸກຄົນ ໄປສົ່ງແຖວຊອຍນ້ອຍໆ ຊອກຊອຍນ້ອຍໆນະທຸກຄົນ. ຊີວິດແຮງງານລາວມາເຮັດງານຢູ່ໄທກໍແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ສະໄຕນີ້ຄືແບບວ່າສະດວກສະບາຍຢູ່ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່າສະດວກສະບາຍກວ່າເຮັດງານຢູ່ລາວຢູ່ໄດ໋ຮະທຸກຄົນ. ໂອ້ ໄປ ດຽວໃຫ້ບ່າວຢີໄປເອົາໂຄກຢູ່ພຸ້ນທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຊິໄປສົ່ງຮ້ານຄ້ານັ້ນ ແລ້ວກໍກາແຟລຸງຊ້າງເນາະ ໄປຢູ່ເນາະເຮົາ ສົ່ງກາແຟລຸງຊ້າງ. ຕົ້ນນີ້ຫຍັງນີ້ຫະ?
ຕົ້ນທົມ.
ຕົ້ນທົມ ບ້ານເຮົາຮ້ອງຕົ້ນທົມບໍ່ເຮີ້ຍ? ມັນຄ້າຍໆກັນເນາະ. ໂອ້ ຄືກັນເລີຍເນາະ.
ຕົ້ນທົມອັນນີ້ ຕົ້ນທົມອັນນີ້
ມັນຊິມີຂົນໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ຕົ້ນທົມນະ.
ບໍ່ມີແລ້ວຕົ້ນໃຫຍ່ມັນ ຕົ້ນໂຄກ ເກີດໃໝ່ໆ ລຳໃຫຍ່ໄປ.
ບໍ່ມີບໍ່? ປ້າ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້ວມໄດ໋ນີ້ ພຸ້ນ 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 ເບິ່ງພຸ້ນ.
ໃຫຍ່ທີ່ລະໃບ.
ໂອ້ ນ້ຳຖ້ວມນະທຸກຄົນ.
ສ່ຳຢ່າງລົງໃສ່ມອງ ສ່ຳລົງໄປຫາໃສ່ຕາຂ່າຍ.
ເພິ່ນບໍ່ເອົາ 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 ເພິ່ນບໍ່ເອົາ. ເຮົາກໍເລີຍເດີນທາງໄປຕໍ່ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຂາຍບໍ່ດີປານໃດຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຝົນມັນຕົກເນາະ ນ້ຳຖ້ວມຈັ່ງຊີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານນະພີ່ນ້ອງນະ ນີ້ກໍຖ້ວມ ຖືວ່າແປັບດຽວນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ແຖວຖະໜົນໃຫຍ່ນີ້ຄືວ່າເອື້ອນໝົດແລ້ວ ບໍ່ມີນ້ຳຫຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ປ້າ
ເຈົ້າປູກໄອ້ເລີດໄວ້ແລ້ວ ແຕ່
ໂອ້ ນ້ຳແຂງເຫ່ຍທຸກຄົນ <laughs> ນ້ຳແຂງລົ້ມ.
ໃຄແຕ່ມັນມີນ້ຳເນາະ ຈວກມັນກໍລະລາຍໝົດເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຈວກລົງກໍລະລາຍເບິດເລີຍ. ເອົາໄດ້ເລີຍ ນີ້ ຕົ້ນດອກຈຳປາ. ໂອ້ ຕົ້ນຈຳປາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ? ຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ຫຼາຍນະ ນີ້ແຫຼະ ມັນຊິມາແຕ່ຝົນຕົກ ມັນຊິມາແຕ່ເຊົ້າ.
ນ້ຳນີ້ແຫຼະ ບໍ່ລະ ແມ່ນບໍ່?
ດີມາກໍຝົນຕົກເຊົ້າແລ້ວ.
ລາວເວົ້າຊື່ໆ
ຊື່ ຝົນເຊົ້າແຕ່ເຫິງແລ້ວ. ມີແຕ່ມັນຊິໄຫຼລົງພື້ນ ມັນຊິຂຶ້ນມາໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ມີແຕ່ວ່າມັນຊິລະບາຍລົງເລື້ອຍໆ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ໂອ້
ທີ່ມັນກໍບໍ່ແນ່ໄດ໋ ເທື່ອທີ່ສູງມາໄຫຼມາ ໄຫຼມາທີ່ມັນຕ່ຳ ມັນກໍບໍ່ແນ່ຄືກັນລະ.
ບໍ່ ໂອ້ ຊອຍນັ້ນກໍຖ້ວມຄືກັນນະທຸກຄົນ.
ທີ່ບໍ່ยีເວົ້າແລ້ວ. ມີປາຂຶ້ນໄດ້ແຖວນີ້ນະ.
ມີບໍ່?
ໂອ້ຍ ມັນຄືແຕ່ຄອງ.
ເອີ ມັນໃກ້ຄອງນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນໃກ້ຄອງນີ້ ມັນມີໄດ໋ບາງເທື່ອນະທຸກຄົນ. ປາທີ່ແບບວ່າປາຄໍ່ປາຊ່ອນແບບນີ້ນະເນາະ ປາເຂັງຈັ່ງຊີ້. ເອີ ບໍ່ເຄີຍບໍ່ແມ່ນແບບມາສົ່ງນ້ຳແຂງແລ້ວແບບໂອກາດແບບວ່າເກັບປາກໍມີເນາະ.
ນີ້ໄປລ້າງຖ້ວຍແລ້ວເກັບນີ້ ນີ້ ແບບວ່ານ້ຳມັນກຳລັງໄຫຼ ປາຂຶ້ນ ປາເຂັງ ພວກປາເຂັງຫັ້ນນະ ປາມັນຊິຂຶ້ນຕາມທໍ່ຕາມຫຍັງ.
ເອີ ເອີ ພວກປາມັກບືນຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ໂອ້ ເອີ ກິນໄດ້ບໍ່ວະ? ຮະ ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ເອີ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ສ່ຳທະເລ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ນ້ຳຖ້ວມນະຮະທຸກຄົນ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າບ້ານເພິ່ນນັ້ນຖ້ວມກໍຖ້ວມໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ບ້ານເຮົາຄັນວ່າຖ້ວມກໍຄືວ່າຖ້ວມຫຼັກຄັກກະຫຼີຫຼໍພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານເຮົານະ.
ອັນນີ້ຖ້ວມກໍຖ້ວມແບບ
ອັນນີ້ຖ້ວມກໍຖ້ວມ ເອີ
ບາງປີກໍຖ້ວມຫຼາຍເຫິງຄືກັນນະ.
ບໍ່ ປ້າ ຄັນຝົນຕົກເລື້ອຍໆກໍຖ້ວມຄືກັນນະ. <laughs> ຄັບພີ່. ເອີ ໄປຖາມເພິ່ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍລຸງຊ່າງທີ່ວ່າບ່າວຫຼັງເຄີຍສົ່ງນ້ຳແຂງໃຫ້ລະພີ່ນ້ອງ. ທີ່ວ່າບ່າວຫຼັງເຄີຍມາສົ່ງແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະມື້ນະ ລຸງຊ່າງນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທທີ່ວ່າເພິ່ນເຄີຍເອົາຂະໜົມໃຫ້ບ່າວຫຼັງກິນຈັ່ງຊີ້ນະທຸກຄົນນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເຖົ້າແກ່ບ່າວຫຼັງນະ. ສະຫວັດດີຄັບ ສະຫວັດດີຄັບ ເຖົ້າແກ່ບ່າວຫຼັງ ແລ້ວກໍບ່າວຢີທຸກຄົນ. ບ່າວຢີກໍຊິໄປສົ່ງບ່ອນໄກໆນະທຸກຄົນ. ຮະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລຸງຊ່າງເພິ່ນເອົາເທົ່າໃດບ່າວອິວ? ລຸງຊ່າງເພິ່ນເອົາເທົ່າໃດ? ລໍແປັບໜຶ່ງໃຊ່ໄໝ? ສາມເຄິ່ງໃຊ່ໄໝ? ອໍ ສາມເຄິ່ງ ບ່າວຫຼັງເວົ້າຫັ້ນນະ. ນີ້ ອໍ ໄປຕົບເບັດລະ ໄປຕົບເບັດລະພຸ້ນ. ເສັດບາດນີ້. ຮະ ໄປຕົບປາແລ້ວ. ໂອ້ ຝົນຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ກໍໄປຕົບແລ້ວໄດ໋ເນາະ. ຮະ ເດ້ໆໆ ສະຫວັດດີຄັບລຸງ ສະຫວັດດີຄັບ ຂອບຄຸນຄັບ. <laughs> ສີ່ລູກນະຄັບ ຄັບຜົມ ດຽວຈັດໃຫ້ຄັບລຸງ. ລົດເດີ ລົດເດີເຢ. ອໍ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ຂະໜົມ ຄືວ່າເອົາໃຫ້ຕະຫຼອດນະທຸກຄົນນະ. ໃຜເອົາໃຫ້ບ່າວອິວ? ຮະ ໃຜເອົາໃຫ້?
ຊ່າງ
ລຸງຊ່າງ. ຂອບຄຸນເພິ່ນແລ້ວບໍ່?
ຂອບຄຸນແລ້ວ.
ໂອ້ ມີນີ້ ກິນໃຫ້ບ່າວຫຼັງເບິ່ງດູນີ້ ຂະໜົມ ຂະໜົມແບບໃດ ສູດໂບລານບໍ່ນີ້ບ່າວອິວ? ຮະ
ຂະໜົມຫຍັງເຂົາເອີ້ນ ຂະໜົມຖົ່ວ.
ອໍ ນີ້ ນີ້ ບ່າວອິວເພິ່ນຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງເລີຍທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ແທບຊິຄູ່ມື້ເນາະ.
ໃຫ້ຕະຫຼອດນະ ຄັນວ່າຊື້ກໍກ່ອງໜຶ່ງ 25 ບາດ.
ປ້າ ເພິ່ນເຮັດຂາຍບໍ່ເດ້ເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເຂົາເຈົ້າມາຝາກເຮົາຂາຍນະ.
ໂອ້
ອັນນີ້ ຢີພະຍົດໄດ້ ຢີນີ້ກໍໄດ້ ຢີສາດນ້ຳໃສ່ເຢຍ ຫຍອກ ຢີຫຍອກຜົມ.
ໂອ້ໂຫ ແນວແຊບນະ ກິນ ກິນ ກິນ.
ເອະ กินไหม
ຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ ນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທເນາະ ວິວເນາະ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ເຮົາໄດ້. ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວຫຼັ່ງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວວິວຝາກຊ່ອງແດ່ ບ່າວວິວ ບ່າວວິວຝາກຊ່ອງແດ່ນີ້ ຝາກຊ່ອງແດ່ນີ້ ຊື່ຊ່ອງແນວໃດ ຊື່ຊ່ອງ?
ຢູທູບບ່າວອິວເດີ ບ່າວອິວແຮງງານລາວ channal.
ໂອ້
ຝາກຕິດຕາມ ຝາກໄລກົດແຊດ້ວຍນະຄັບ. ຂອບຄຸນຄັບ.
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ.